เอาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ราคา FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับ เอา นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะ ที่ขับรถทนุถนอมแฮงครับ ผมสิเว้าสู่ฟัง รถ 93 เป็นรถที่แรงมากนะครับ เทียบกับตัวรถกับขนาด น้ำหนักอย่างต่างนะครับ คนขับเพิ่นนี่ จะบ่ใส่เกียร์ไฮ ข้ามคันนาเลย ตั้งแต่ผมถ่ายมานะ ถือว่า ถนอมรถให้เถ้าแก่ดีแฮงครับ ถนอมชุดเกียร์ ตั้งแต่ถ่ายมาเห็นแต่เพิ่นสับโลตลอดเลย เอาถือว่าก็เป็นผลดีครับ ถามว่าแบกเข้าเต็มๆอ่ะเกียร์ไฮข้ามคันนาได้บ่สบายครับสำหรับ93เนาะขนาด70มันยังข้ามได้ แต่ว่าอันนี้เพิ่นเลือกที่ จะใส่เกียร์ต่ำนะครับ เพื่อว่าให้กำลังรถที่หลายในการข้ามก็ มันก็ส่งผลดีต่อระบบเกียร์นะครับ ระบบปั๊มไฮดรอลิกแล้วก็พวกชุด control นะ ก็เป็นผลดีครับคันซั่นเขาก็เฮ็ดมาเกียร์เดียวล่ะเนาะ เอาอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ถือว่า ถนอมรถให้เถ้าแก่ได้ดีแฮงครับ แล้วก็ขับรถก็ถือว่า ฝีมือดีก็ ใช้ได้เลยนะ สำหรับผู้บางคนนี่ก็ห้วย มันแฮงอยู่เนาะก็ สับไฮทางเกินแล้ว เขาเต็มอุ้มขึ้นได้สบายครับเกียร์ไฮนี่ บอกความแม่นนี่ล่ะขึ้นได้เลยครับ แต่ว่านี่เพิ่นกะเอา ถือว่า เพิ่นกะทนุถนอมรถหลายเติบนะครับ อันนี้ก็เอาหัวเข้าข้างคันนาครับ เนื่องจากว่าคันเป็นคันนาที่ต่ำเนาะ แล้วก็ เข้าข้างคันนานี่ครับเบิ่งเข้าข้างคันนา เอาเดี๋ยวจะ อันนี้ให้เบิ่งนี่ครับ ทีมงานเพิ่นได้เพียดเขาไว้เรียบร้อยนะครับ ทีมงานก็ ผู้ขับรถบรรทุกเขาดีเลยครับ ก็ว่างเพิ่นก็จัดการไว้ให้กันนะครับ โอ้ดีอยู่นะครับแบบนี้ พู้นไปพู้นแล้วครับ นาไฮ่ใหญ่เติบครับ กะพูดไร่กว่าแน่พู้นแหละครับ ก็ถือว่าพอดีเกี่ยวนะครับ ไร่กว่า ไร่ปลายๆ นากำลังงามครับ แล้วก็เป็นนาที่สี่เหลี่ยมงามนะครับ บ่แม่นว่าแทงแต่มุมอยู่หั่น บ่เลิกบ่แล้ว บ่เป็นเอ็นเด้เนาะเนี่ยเนาะ เพิ่นกะมากันสามคนนะครับ ทีมงานเพิ่นกะผู้อยู่กับรถนะครับ แล้วก็ผู้เข็นข้าว แล้วก็ผู้ขับนะครับ ผู้เข็นข้าวก็เก็บซอยนำแน่นะครับ แล้วก็ผู้เพิ่นอดีตกับรถก็เป็นคนเพียดเก็บข้างคันนาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ง่ายต่อการขับนะครับ ก็บ่ได้ระวังอิหยังมากมายนะครับ ข้างคันนา ก็ถือว่า เอา ดี แนวนี้นะครับ แต่ว่าก็ขอชื่นชมนะครับ ผู้ขับนี่ โอ้ ถือว่าทะนุถนอมรถให้เถ้าแก่ดีแฮงครับ สับโลตลอด รถเปล่ายังสับโลเนาะ มื้อนั้นผมเห็นอยู่ แต่ว่าผมก็บ่ได้เว้าถึงนะครับ ก็ เอา มื้อนี้ก็คือหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเว้าถึงครับ ถามว่าเป็นผลดีบ่ มันก็เป็นผลดีแหละครับ มีผลเสียอิหยังอยู่บ่ ก็ มันก็บ่มีดอกนะครับผม โอ้ สร้างห้างเด้อนี่ โอ้ สร้างห้างเนี่ยส่วนมากมีงูเด้ เข้าใกล้บ่ได้เด้ อันตรายนะครับ สร้างห้างนี่ <laughs> โอ้ย สร้างห้างว่าซั่น เอา DC 93 นะครับ G Kit บุ้ย เว้าภาษาฝรั่งพร้อมนะครับ 93 G Kit ครับ หรือว่า KS เนาะ เป็นรถขนาด ถ้าเทียบกับบ้านเรา กับคูโบต้าบ้านเฮานี่ก็สิเป็นรุ่นที่ 2 นะครับ ที่มีวางจำหน่ายนะครับ รองจากตัว 108 นะครับ ก็จะเป็น 93 รองจาก 93 มาก็จะเป็น 70 ครับ 70 แล้วก็ DC 35 ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ 93 นี่ก็ โอ้ มีหลายรุ่นเด้ครับผม แต่ว่าระบบคิดหรือว่าระบบ GPS ติดตามตัวรถนี่ก็ 93 นี่จะติดมาจากโรงงานนะ คือมีทุกคันครับ สำหรับเจ้า 93 เนาะ แต่ว่าถ้าเป็น 108 นี่ก็ต้องเป็นพิเศษครับ ตัวพิเศษ แบบใส่ไข่พุ้นละนะครับ ยังมีนะครับผม ถ้าเป็นตัวธรรมดาแบบบ่ใส่ไข่นี่ก็จะบ่มีเด้ เอา บ่ว่าหลายมันไล่ขยาย โอ้ เก็บข้าง เก็บแจ เก็บมุม เกี่ยวง่ายครับแนวนี้ มีผู้เยียดเขาเข้าไปให้ล่ะ บ่แม่นเจ้าของนาเด้ ทีมงานรถนำกันนี่ล่ะ แถวบ้านผมนี่ เกี่ยวไฮ่นี่กะน่าจะบ่แล้วไฮ่นะ ก็น่าจะเต็มอุ้มคิดว่า เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะฮวงดีครับ พู้น รถแก่เขาไว้ละคันหนึ่ง โอ้ นาหลายเว้ย พ่อใหญ่นี่เว้ย เอา พังแล้วครับบัดนี้ กลางคันนานี่เกรียมดีขนาดครับ หาฮวงเขาสิซี้ฟ้าก็บ่มีดอก เก็บดีขนาด ประเภทว่าหนูจ่อย หนูเป็นโรคครับ บ่ได้กินข้าว ไปแล้วครับ 93 คิด จีคิดแม่นล่ะ ใส่ละรถ อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่กันเลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม